ทุกคนจำได้ไหมคะ จากที่ตอนแรกเราใช้วัสดุประกายดาวเนี่ย เป็นเหมือนตระกูลฟิโลเนาะ แล้วน้องก็โอเคนะ แต่ว่ามันยังไม่ใช่ มันยังไม่ปังทุกคน แล้วล่าสุดที่เราปรับวัสดุปลูก ทุกคนได้ดูคลิปหรือยังคะ มาดูซิว่าปรับวัสดุปลูกล่าสุด น้องจะแฮปปี้แค่ไหน โตดีแค่ไหน ว้าวแค่ไหน ไปค่ะ มาดูกัน
อัปเดตนะครับ ประกายดาวที่เปลี่ยนเครื่องปลูกใหม่นะ แล้วก็ตอนแรกอาจจะอัปเดตลูกของเขาสองต้นนะ แต่ว่าสองต้นได้ส่งไปแล้ว มีเจ้าของไปแล้ว แต่ว่ารากดีนะ ก็คือลูกของเขาก็แปลกมาก ไปเหนือต้นแล้วก็ไปใต้ต้นหนึ่ง ก็ออกลูกอีกแล้ว
หลังจากที่เปลี่ยนเครื่องปลูกนะคะ
หลังจากที่
โอเคอัพ
เอาลูกไปสองต้นแล้วก็เปลี่ยนเครื่องปลูก
นี่คือลูกใหม่จากการที่เปลี่ยนเครื่องปลูกใหม่นะแป๊บเดียวมากเลยค่ะตอนนี้ใบถือว่าออกมาใหญ่แล้วนะอืม
ใช่ อ่ะแล้วก็แต่ละต้นนะครับ เห็นไหมว่าเนี่ยแทงใบใหม่ แทงใบใหม่กันแบบเยอะมาก นี่ก็แทงใบใหม่ นี่ก็แทงใบใหม่ เห็นไหมแทงใบใหม่กันทุกต้นเลย แล้วก็บางต้นก็มีลูกนี่ ลูกสองต้น ต้นนี้กับต้นนี้ อยากจะตัดใบล่างๆออกเหมือนกันนะ เพื่อให้อากาศถ่ายเทเพื่อให้ลูกโตไวนะ
อืมคือถ้าถ้าเราตัดใบใบไอตัวตัวแม่อะแล้วใบแต่ใบล่างๆของตัวแม่มันจะทำให้แสงเข้ามากขึ้นแล้วลูกจะได้โตไวขึ้นใช่ไหมคะ
ลูกก็จะใหญ่ ใช่นี่ นี่ก็มีลูก
อืม
เห็นไหม แล้วก็แทงใบใหม่ด้วย
อย่างนี้เราต้องให้ปุ๋ยอะไรเขาเพิ่มอีกไหมหลังจากเครื่องปลูกนี้คือเขาอยู่อย่างนี้ได้ตลอดเลยไม่
ไม่ต้องแล้ว ใช่ใส่มูลไส้เดือนเพิ่มได้
ไม่ อ๋อ
แล้วก็ออสโมโคสโรยนิดๆได้นะ ก็เนี่ยแทงกันแบบเยอะแล้วก็ออกลูกเยอะเลย ลูกของต้นใหญ่ชุด ชุดที่สองนะ นี่ดูราก ให้ดูราก เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยเวลาตัดไม้ที่ข้อยาวอ่ะ ข้อก็จะยาวอย่างเงี้ย ยกยอดได้แล้ว
อืม
แต่เราก็ไม่ ไม่ชอบยกยอดนะ ให้ ให้เน้นให้มีลูกเองนี่
ชอบให้แตกแตกแตกลูกใช่ไหม
รากเกิด
อื
เส้นใหญ่นะ
ม
ราก เห็นไหม รากเกิดดีนะ แล้วก็
คือเวลาเราตัดใบล่างๆทิ้งอ่ะมันจะมีรากทิ่มออกมา
ใช่ ถูกต้อง
ใช่ไหม
นี่เลย นี่ เห็นไหม รากแบบเขียวๆ ใหญ่ๆ
อืม
รากก็จะเยอะ
วัสดุปลูกก็ตามคลิปที่เราทำเรื่องวัสดุปลูกใหม่ของประกายดาวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ นี่มาอัปเดตให้ดูว่าหลังจากเปลี่ยนเครื่องเครื่องปลูกแล้วดูใบก็คือขึ้นกันแบบยับยับแล้วก็อ่ะเราเราได้แบ่งสองต้นลูกนี้ไปแหละแต่เราก็ซื้อเข้านะ ทั้งที่เราทำเองได้ เห็นไหม
ก็เป็นเครื่องปลูกแล้วคือเราเอามา ก็เรามาปรับเครื่องปลูกของเราเองใช่ไหม
ตอน ใช่ตอนเอามาเหมือนมีแค่สี่ใบ นี่ขึ้นมาหนึ่งใบละอยู่ที่เรา และนี่อีกใบหนึ่งคือสวยมาก และดูรากครับเครื่องปลูกใช้เหมือนต้นใหญ่เลย รากก็คือขาวจั๊วะ แล้วก็ดีนะ อันนี้ต้นนี้กายชมพู แต่ผมจะบอกว่าใบที่เกิดใหม่คือกายแบบสวยๆแน่นอนหลอดนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกัน จริงๆตอนซื้อมานี้ก็น่าจะมี สี่ห้า ใบนะ แต่เวลาซื้อมาเนี่ยไม้เปลี่ยนบ้านครับ อากาศเปลี่ยนเขาก็อาจจะทิ้งใบเราก็ตัดตัดตัดทิ้งไป
ประกายดาวชมพูมีคนถามว่ามันเป็นแบบชมพูยังไงมีแบบพันธุ์ชมพูไม่ไม่ชมพูอะไรอย่างนี้เหรอ
ประกายดาวนะครับ จริงๆแล้วประกายดาวเนี่ยสำหรับตัวเรานะสำหรับที่เราเลี้ยงมานะ ประกายดาวธรรมดา ประกายดาวชมพู ประกายดาวด่างน้อยด่างมากเนี่ย จริงๆมันคือประกายดาวเหมือนกันหมด แต่มันก็จะมีต้นที่ขึ้นแบบฝั่งน้อยฝั่งมาก แล้วก็ประกายดาวชมพูเนี่ยปกติก็จะขึ้นอยู่กับปุ๋ยนะ แล้วก็อากาศที่เราเลี้ยงมานะ เนี่ยดูสิว่านี่ก็ชมพูเห็นไหม
ความร้อนเกี่ยวไหมคะ
ชมพูใช่
ความร้อน
แสงแดดก็น่าจะมีส่วนนะ
ไม่
คือจริงๆมันมันหลายปัจจัยรวมกันนะ
แต่ว่ากรณีที่มันชมพูอ่ะพอมันไปอยู่ล่างๆมันก็จะต้องแบบ
นี่ก็ชมพู ขาวขึ้น
ขาวขึ้นเนื่องจากเหมือนเขาแก่อย่างงี้ปะ
ใช่แต่จริงๆประกายดาวชมพูทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับอากาศไง
พอใบเก่า
คือถ้าเขาไปเลี้ยงในอากาศที่มันโอเค
อืม
เขาก็จะออกประกายดาวชมพูนะ สำหรับเรานะ แต่เขาก็จะมีแบ่งแยกว่าประกายดาวชมพู ประกายดาวอะไร จริงๆซื้อประกายดาวที่มันไม่ชมพูแล้วเอาไปเลี้ยงในอากาศที่มันชมพูก็อาจจะชมพูเป็นไปได้นะ ใช่ บางทีแล้วบางทีพี่น้องกันไม่ได้ออกมาสวยเหมือนกันทุกต้นนะ อย่างอย่างลูกที่เราเคยแซะจากต้นใหญ่สี่ต้นเนี่ย ก็มีสวยแบบด่างชมพูแล้วก็ด่างกระจายมีแค่ต้นเดียวนะ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมว่าด่างกระจาย
โอ้ยอันนี้ด่างลายมากต้นเนี้ย
ใช่ และเกือบจะทุกใบ
แล้วชมพูด้วย
เห็นไหม เกือบจะทุกใบ แต่ว่าบางต้นก็ไม่ได้ด่างกระจายขนาดนั้นต่อให้เป็นแม่เดียวกันนะ
อืม
ซึ่งซึ่งด่างกระจายแบบนั้นอ่ะ อ่า ต้นแม่อาจจะไม่ได้ด่างสวย แต่ว่าลูกอาจจะด่างสวยก็เป็นไปได้นะ ประกายดาวอ่ะ ยกตัวอย่างต้นนี้นะ ก็ไม่ได้ด่างแบบโหดขนาดนั้นนะ
นี่ไง อืม
เนี่ย แต่ดูลูก ดูลูกครับ เห็นไหม
อืม
ด่างกระจาย ด่างโหด ด่างกระจาย อ่ะ ต้นนี้ก็ด่างน้อยหน่อย
อืมใช่มัน
เห็นไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าต้นแม่ด่างน้อยแล้วลูกจะด่างน้อยนะ ต้นแม่ด่างน้อยแล้วลูกด่างเยอะก็เป็นไปได้ ต้นแม่ด่างเยอะลูกด่างน้อยก็เป็นไปได้
อ๋ออัปเดตต้นแม่ให้ดูหน่อยวันนั้นที่เราจับเขาอะแล้วเขาเขาเขาอยู่ในแนวแนวแนวโค้งใช่ไหม
อ่ะก็ตั้งละ
แล้วเราจับให้เขาตั้งแล้วตอนนี้คือ
ใช่ ตั้งแล้ว
กิ่งเขาตั้งเรียบร้อย
ตั้งตรงแล้วก็เนี่ย
อืมตั้งตรง
เวลาตัดใบทิ้งอะรากก็จะเกิด เห็นไหมเนี่ยรากเกิดยาวเต็มเลย ข้างหลัง เห็นไหม
โอ้ยาวมากค่ะ
แล้วก็ขาวสวย
อืม
เห็นไหม รากก็จะเกิด ใช่ นี่ลูกใหญ่ด้วยลูกอันเนี้ย พออากาศถ่ายเท โคนต้นอากาศถ่ายเท
ใช่เพราะว่าโล่งเนาะ ข้างล่างคือโล่งเลย
ใช่ลูกก็จะใหญ่
แล้วก็พอต่อให้ตัดใบล่างๆเขาก็ออกมาใหม่ๆเรื่อยๆเนาะ
ใช่ชมพู
เนี่ยชมพูแปลดเลย
แล้วลูกเขาด่างสวยมากด้วยนะ แล้วก็แต่เป็นบางต้น แต่พอเอาไปเลี้ยงต่อให้แบบพันธุ์ดีอย่างไงก็เดี๋ยวได้ด่างนะ เนี่ยสองต้นเนี้ยพี่น้องกันนะ
อืม
อ่ะ ออกมาจากตอเดียวกัน ที่เราซื้อมานะ อันเนี้ยออกออกเขียวเห็นไหม แต่อันเนี้ยออกชมพูเห็นไหม แล้วก็ใบใหม่คือกายแบบกายแน่นอน กายแบบเป็นกายแน่นอน
โอเคก็ประมาณนี้นะคะก็คือวัสดุปลูกที่เราปรับรอบเนี้ยของประกายดาวก็อัปเดตให้เห็นว่าดูน้องคือ happy มากใบฉ่ำมากตั้งมากนะคะก็ทุกคนลองย้อนกลับไปดูได้นะคะเพราะว่าอยากให้ดูเป็นคลิปมากกว่านะคะว่ามีอะไรบ้างผสมอะไรยังไงบ้างนะคะมีดูคลิปย้อนหลังได้นะสำหรับวัสดุปลูกของประกายดาวเซตใหม่นะคะ
ใช่
ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปวัสดุปลูกนะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ช่องข้างล่างนี้นะคะ ทุกคนก็กดตามลิงก์เข้าไปดูได้เลยนะคะ แล้วก็อยากดูอะไรอยากเห็นคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกเราไว้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้เราด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเราทุกช่องทางด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้วยนะคะ ฝากไปกดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ไปละค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ